คุณกำลังฟังคุยกับผู้พันพอดแคสต์
เรื่องราวระหว่างสามีและภรรยาที่ฟังกันได้ทุกสถานะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาแล้วกับคุยกับผู้พันตอนที่หก
ครับ
วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับบุ๊คครับ
และน้ำขิงค่ะ
อ่าเราคุยกันเรื่องอะไรครับวันนี้
วันนี้เราคุยเรื่องคนรักกันต้องรู้กันทุกเรื่องไหม อืม
อ่าที่มาที่ไปคือยังไงฮะ
คือมีอยู่สักวันหนึ่งมั้งน่าจะเป็นอาจเป็นวันที่พาเธอไปโรงพยาบาลอะวันนั้นเธอป่วยแบบฉุกเฉินกระทันหัน
อ่า
อ่าพอไปโรงพยาบาลปุ๊บอ่ะคนนึงก็เป็นคนป่วยก็เข้าห้องให้หมอตรวจไปและอีกคนเนี่ยก็ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวของอีกฝ่ายแทนก็เลยสงสัยว่าคนจะเป็นแฟนกันหรือว่าข้ามไปสู่สามีภรรยากันแล้วเนี่ยจำเป็นต้องเล่าให้อีกฝ่ายฟังทุกเรื่องในชีวิตกันเลยไหมแบบอย่างเช่นแบบใครมาถามเรื่องค่ากับเธอเธอแบบตอบแทนได้เลยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องอะไรเงี้ยจำเป็นต้องรู้ถึงขั้นนั้นไหมหรือว่ารู้กันแค่ไหนถึงจะดีที่สุด
มันต้องเท้าความก่อนไอ้ที่ไปอ่ะมันคือมันคือไปในกรณีที่ผมอ่ะเอ่อขับรถไม่ได้แล้วก็
ว่า อืมใช่ครับ
ไปนั่งกรอกอะไรก็ไม่ได้เพราะตอนนั้นไข้ขึ้นตัวสั่น
ใช่ อืม ตัวสั่นแบบคุมตัวเองแบบยากมาก แต่ยังสามารถวีนค่าตอนขับรถได้อยู่นะ
อืม ยังคืออาการหนักอ่ะเออตอนนั้นอ่ะ
อือฮึอืม
แต่ว่าไอ้เรื่องรู้กันไหมมันเป็นเรื่องเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ที่คนสองคนจะจะตกลงกันด้วยมันเป็นเรื่องของ consent แบบหนึ่งว่า
อ่าฮะ
อีกฝ่ายหนึ่งต้องรู้เรื่องของเรามากแค่ไหนมันเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งต้องรู้ password ทุกอย่างของเราไหมอีกฝ่ายหนึ่งต้อง
เอออันนั้นก็ด้วย
ต้องแบบรู้ทุกอย่างขนาดไหนอ่ะเรารู้สึกว่ามันรู้มันก็ดีเพราะว่าเอ่อในทางกฎหมายอ่ะ
อ่าฮะ อืม
มันก็เป็นคนคนเดียวกันไงสามีภรรยาเพราะมันมันต้องรู้อะ
ใช่อันนี้คือเคสที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วปะถ้าตามกฎหมาย
ใช่ๆหรือต่อให้ไม่จดทะเบียนหรืออยู่กินกันอะมันก็ต้องมีความรู้สึกแบบ
อ่า เออ
อ้าวก็มันเป็นสามีภรรยากันนี่ทำไมเรื่องนี้ฉันรู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ่าใช่ใช่ใช่เพราะเหมือนมันแบบคนที่สถานะที่ต้องเจอหน้ากันทุกวันอะไรงี้มั้ง
ใช่ๆมัน
รู้จักใกล้ชิดกันประมาณนั้น
มันเป็นเชิงแบบมันเป็นเชิงแบบเฮ้ยก็ใช้ชีวิตด้วยกันน่ะมันก็ต้องรู้เรื่องของกันและกัน
ใช่ เนอะอือฮึ
เหมือนเป็นคนเดียวกันน่ะครับเพราะว่า
อืมอืม
อ่าอย่างอย่างในกรณีที่แบบเข้าโรงพยาบาลเนี่ยชัดที่สุดเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องรู้ใช่ไหมว่า
อ่า ใช่
ต้องกรอกอะไรเขา
อือฮึ
อะไรนะวันเกิดกรุ๊ปเลือดอะไรเงี้ยมันก็ต้องรู้อะเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าบางครั้งเราไม่สามารถ
อ่าใช่ใช่ จะไปกรอกเองได้แล้ว
ที่จะทำอะไรเองได้อะอีกคนหนึ่งต้องมาทำแทนอะมันเหมือนกับที่เรากรอกไอ้ที่เราบอกว่าบุคคลที่ติดต่อได้กรณีฉุกเฉินคือใครอะอารมณ์นั้นเลย
อ่า นั่นแหละ อ่าฮะ
ถ้าถ้าก่อนที่เราจะมีสามีภรรยามันก็ต้องเป็นพ่อแม่เราถูกไหมแต่พอเรามีอะ
อ่าอะไรเทือกนั้น
อีกคนอีกคนหนึ่งที่จะต้องรู้เรื่องของเรามากพอๆกับพ่อแม่เราอะก็คือคู่สมรสเรา
อ่าฮะ ครับ อืม ซึ่งอันนี้เนี่ยข้าก็ได้แบบ list แบบคร่าวๆไว้ก่อนว่าเรื่องอะไรที่คิดว่าเป็นเรื่องหลักๆที่เป็นแฟนกันหรือสามีภรรยาเนี่ยจะต้องรู้หรือว่าบางคู่อาจจะแบบเอ้ยเรื่องนี้เราไม่ได้บอกกันว่าเพราะตกลงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาไล่กันก่อนเลยอ่ะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องพ่อแม่หรือเรื่องภายในครอบครัวที่แบบเกี่ยวข้องกับเธออะไรเงี้ยแบบพ่อแม่ญาติคนอื่นๆอะไรงี้
อันนี้ปกติเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติทุกคนมันต้องรู้อยู่แล้วแบบ
อืม อือฮึ อ่ะ
มันเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อ อย่างที่บอกเราอยู่เป็นครอบครัวเอเชียเป็นครอบครัวชาวจีนอะ
<chuckles> เอเชียด้วยชาวจีนด้วย
มันเป็นแบบ มันเป็นครอบครัวขยายอยู่แล้วอะแล้วพอ
อ่า
จะแต่งงานอะมันเป็นเรื่องที่มากกว่าคนสองคนอะถูกไหม
อือฮึ อืมอืมอือฮึ
มันก็ต้องพาไปเจอพ่อแม่พอไปเจอพ่อแม่พ่อแม่ก็ต้องมีกิจกรรมกับญาติพี่น้องมันก็ต้องเป็นแบบ
อ่ะ อ่ะ อ่า
เออมันก็ต้องได้เจอกับญาติพี่น้องแน่ๆแบบลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายแล้วแบบ
อ่าฮะ คือใช่
ครอบครัวคนจีนอะคนเยอะมากอะไรเงี้ยเอาจริงๆทุกวันนี้เธอก็ยังจำญาติฉันไม่หมดด้วย
อือฮึ อืม อ่าถูกต้องก็จำได้แค่คนที่แบบเจอบ่อยๆหรือว่าไปมาหาสู่กันบ่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อ่า แต่ว่าถ้าเป็นพวกเรื่องอะไรภายในเรื่องลับๆหรือความสัมพันธ์อารมณ์แบบคนนี้ไม่ถูกกับคนนี้อย่าไปพูดเรื่องนี้ให้คนนี้ฟังนะเพราะเดี๋ยวเขาจะนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยเราต้องรู้ไหมแบบอย่างข้าเนี่ย
ต้องรู้ไม่งั้นไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าไปปุ๊บไปไปสร้างความเดือดร้อน
โอ้ เอออันนี้จะน่ากลัว
ใช่ไหมเพราะ
อ่า
เราก็ต้องเราก็ต้องเราต้องแจ้งว่าเฮ้ยญาติคนนี้เขาไม่ถูกกับคนนี้หรือญาติคนนี้เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะต้อง
เออ อ่าอะไรเทือกนั้น
เพราะว่ามันก็ต้องอยู่ด้วยกันอะ ถูกไหม
อือฮึก็ถูก อืม
มันมันไม่ใช่อยู่ด้วยกันมันเหมือนกับว่ามันต้องเจอกันอะ
แบบ อ่าต้องเจอกันสร้างปฏิสัมพันธ์ something กัน
ใช่ใช่จะเป็นอารมณ์นั้น
อือฮึ อืมแต่ว่าอย่างอ่าบอกก่อนเลยว่าอย่างบ้านข้าเนี่ยไอ้พวกเรื่องประมาณเนี้ยเรียกว่าอะไรวะมันมีคำจำกัดความไหม
ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว
เออความสัมพันธ์ภายในหรือแบบ ทิกเล็กทิกน้อยที่ ข้ารู้สึกว่าเชี่ยมันเป็นเรื่องน่าอายว่ะเป็นเรื่องที่แบบเรารู้สึกไม่โอเคเลยหรือแบบไปมองเพื่อนว่าเพื่อนกูก็ไม่เห็นมีใครเป็นแบบที่บ้านกูเลยอะไรเงี้ยเราจำเป็นให้ผัวกูต้องรู้ไหมหรือถ้าเกิดแบบอนาคตมีแฟนมีผัวขึ้นมาเราต้องให้เขารู้ไหมซึ่งยอมรับเลยว่าส่วนหนึ่งที่ ให้เธอรู้เรื่องเนี้ยเพราะเป็นเธอด้วยนะซึ่งไม่คิดว่าถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นเนี่ยข้าจะแบบโอเคให้เขารู้ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจุดลังเลเนี่ยข้าก็คงไม่เลือกผู้ชายคนนั้นมาทำผัวแต่แรก
อ่าฮะ
อ่าก็เรื่องพ่อแม่ก็ประมาณนี้ ถัดไปก็เป็น topic ของเรื่องพวกเรื่องงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานซึ่งอันนี้เนี่ยข้าเห็นว่าอย่างงานบางงานเป็นงานลับๆเป็นงาน confidential ที่แบบ ยังไม่สามารถแบบ เผยแพร่ได้ในตอนนี้ต้องเผยแพร่ในอนาคตแต่แบบเอ๊ะควรบอกเธอดีป่าวะหรือว่าในวันที่เหนื่อยล้าท้อใจเจอเพื่อนร่วมงานหยุมหัวหรืออะไรที่ไม่โอเคมาเนี่ยเราควรเล่าให้เธอฟังไหมวะ
เดี๋ยวมันนี่หมายถึงงานเหรองานที่ต้องเป็น confidential อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าทั้งตัวงานทั้งเพื่อนร่วมงานด้วยปนๆกันอ่ะถามแม่ง two in one
มัน มันก็แล้วแต่เรื่องงานมันเราว่าเรื่องงานเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบว่าแล้วแต่ฝั่งนั้นละฝั่งที่ถือฝั่งที่ถือนั้นละเพราะบางบางเรื่องเป็นเรื่องลับจริงๆอ่ะ
อืม อ่าอือฮึ ถืองานอยู่ อ่าฮะ
ที่แบบมันเปิดเผยไม่ได้เพราะมันเป็นแบบบางถ้าบริษัทที่มันจริงจังมากๆมันต้องเซ็นสัญญาเลยนะว่าเป็นสัญญา
อ่าใช่ใช่
non disclosure คือแบบ
อือฮึ
ห้ามเผยแพร่ข้อมูลของงานนี้ให้กับใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องคู่สมรสไม่ได้เลยอันเนี้ยมันถือว่า
อืม อ่าใช่ใช่
ผิดกฎหมายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผิดสัญญาจ้างเลยอะบางทีอะ
อ๋อแบบ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเราเข้าใจได้นะ
อือฮึอือฮึ
ว่า มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องลับร้ายแรงไหมอะไรเงี้ย
อ่าก็ใช่แต่ถ้า feel เป็นแบบมีความเหนื่อยล้าปวดหัวกับงานนั้นๆแล้วอยากบ่นอยากระบายอะไรงี้มันแบบคาบเกี่ยวกันไหมหรือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
มันก็คาบเกี่ยวได้แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะเล่ายังไงมากกว่าบางทีมันก็เลี่ยงคำได้ใช่ไหมเพราะ
อือฮึ อ่า อือฮึอือฮึ
บางคนทำงานแบบราชการทำงานอ่ะสมมุติทำงานราชการลับอย่างเงี้ย
อ่า อือฮึ
มันก็อัดอกอัดใจนิดนึงอ่ะอึดอัดใจนิดนึงแหละมันก็ต้องหาทางระบายแหละมันไม่สามารถหรอกคือเก็บไว้มันก็เดี๋ยวก็เป็นบ้านะ
อ่าอ่า อืม อือฮึ อ่าก็จริง แต่ว่าที่เล่าเรื่องความ confidential ของงานคือออกตัวก่อนเลยว่างานของขิงส่วนหนึ่งคือการได้รีวิวสินค้าบางอย่างที่ เขาจะไม่ให้เปิดตัวจนกว่า global จะเปิดตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ไปมุบมุบมิบมิบอะไรกับใครเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ ต้องหรือว่าแบบเหมือนสัญญากับแบรนด์ไว้แบรนด์ให้เราสัญญาอย่างนี้เราก็ต้องเออทำตามสัญญาก็แค่นั้นเองก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าเป็นเพื่อนเรื่องเพื่อนร่วมงานเนี่ยอย่างเช่นแบบอ่ะเธอไปรับค่าที่รถไฟฟ้าขึ้นมาข้าก็บ่นเอ้ยวันนี้เจอเรื่องไม่โอเคว่ะเพื่อน ร่วมงานคนนั้นแม่งอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นเนี่ย ถึงแม้เป็นเรื่องหนักอกหนักใจของเราเราควรแชร์ให้เธอไอ้นี่ไหมแบ่งเบาหรือว่ารับฟัง
มันก็ได้มันมันขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งอะ
อือฮึ
ไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝั่งคนฟังฟึ่งฝั่งมันขึ้นอยู่กับฝั่งคนพูด
อ่าคนพูด เออเออ
ว่าเลือกที่จะเปิดเผยแค่ไหน
อ่าอ่า
เพราะว่า
อืม
ถ้าเธอไม่พูดเราก็ไม่มีวันรู้ถูกไหม
อ่าว่าข้าแบบมีความบอบช้ำทางจิตใจอะไรมางี้
ใช่ใช่
อ๋อแล้วอย่างเอ๊ะแต่เธอเธอเล่าเรื่องแบบที่ทำงานเรื่องอะไรมานี้ให้ข้าฟังบ้างไหมวะเขาจำไม่ค่อยได้รู้สึกเหมือน
เล่าดิ
อ๋อไอ้เล่าก็มีอยู่แหละเออเออเออ
เล่าสิปัญหาที่ทำงานอะไรเงี้ยแต่มันเป็นมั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 นไม่ใช่เรื่องลับไงมันเป็นเรื่องที่แบบ
เฮ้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  อ่า
ทุกคนที่ทำงานก็เผชิญสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยเผชิญความยากลำบากมาด้วยกันแบบ
อือฮึอืม อือฮึ
พยานเป็นสิบปากอะไรเงี้ยมันก็แบบมันมันมันไม่ใช่เรื่องลับอยู่แล้วอะยกเว้นแบบลับแบบลับอะไรที่แบบลับลวงพรางอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อ่าอือฮึครับ อ๋อ I see
ถ้าเป็นเรื่องแบบนั้นอะ
อือฮึ
เราพูดได้แต่ว่าต้องพูดแบบระมัดระวังไม่ให้ไปแบบไม่ให้ประเจิดประเจ้อเกินไปก็ต้องพูดแบบเออเจออะไรแบบนี้มาแล้วมันแบบเรารู้สึกผิดปกติมากเลยอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าครับ อืม อ่าอ่าหลังจากเรื่องเพื่อนก็ขอนำไปสู่อีกสถานะหนึ่ง อันนี้เพิ่งคิดออกสดๆร้อนๆเลย
อือฮึ
แฟนเก่า ซึ่งข้าไม่สามารถให้ความเห็นได้เพราะข้าไม่เคยมีแฟนเก่า
ทำไมหมายถึงอันนี้คำถามคือ
แฟนอ่า เราต้องให้แฟนปัจจุบันรู้เรื่องแฟนเก่าเราปะ ตุ้งตุ้งตุ้ง
รู้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้ก็แค่ แค่รู้ว่ามีแฟนเก่า
เป็นคนนี้
ใช่ แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องเขาไหมว่า
อ่า
เฮ้ย เออ ตอนคบกันเขาทำอย่างงี้นะ
เออ
อะไรเงี้ย คือ
อ๋อ
ไม่จำเป็นอะ มันเป็นข้อมูลที่แบบเขาไม่จำเป็นต้องรู้อะ
อือฮึอือฮึ
แบบ อ้าว แล้วฉันจะรู้ทำไมอะว่า
อืม
เออแฟนเก่าเราชอบทำแบบนี้นะ รู้ทำไม รู้ไปเพื่ออะไร
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหม
อ่าก็ถูกอืมเดี๋ยวนะจะถามเลยว่าลืมเลยเนี่ยพอเป็นเรื่องแฟนเก่าเนี่ยอืมแล้วถ้าเป็นเคสไอ้พวกที่แบบทะเลาะกันแล้วไปขุดเรื่องแฟนเก่ามาเปรียบเทียบอะไรเงี้ยเธอโอเคไหม
เปรียบเทียบเหรอ
แบบประมาณว่าแบบข้าทำอะไรไม่ดีทำให้เธอวีนแล้วเธอก็วีนว่าเนี่ยแฟนเก่าของฉันทำไอ้นี่ได้ดีกว่านู่นนี่นั่นนู่น
อ๋อ มา อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้ มันเป็นเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ย มัน มัน มันหยามน้ำใจกันเกินไปหน่อย
อ่าใช่ใช่ซึ่งก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนน่าจะเคยประพฤติประมาณนี้มาก่อนอืม
ใช่แต่เราแต่เราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องแบบอารมณ์มันกำลังโมโหอะ
อ่ากำลังเดือดเดือด
แล้วเราไม่รู้จะทำยังไง แต่
อ่า
มันกลายเป็นว่า มันกลายเป็น มันเหมือนเป็นศาสตร์ของการทะเลาะกันที่แบบว่า พอทะเลาะกัน
ชอบอ่ะ
ถึงจุด ๆ หนึ่งแล้วคุณฟิวส์ขาดอะคุณไม่สนอะไรแล้ว
อ่ะ อ่ะฮะ
คุณจะพูดอะไรก็ได้ที่ทำให้อีกฝ่ายเจ็บที่สุด
อืมอืม อืม
เรื่องที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับ ก็พูดถึงแฟนเก่าตัวเองไงให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บที่สุดแต่มันไม่
อ่าอ่า อือฮึ
มันไม่ควรทำนะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆไม่ควรทำถ้าทะเลาะกันก็ทะเลาะกันแค่เรื่องเราสองคนสาเหตุถ้ามาจากคนใดคนหนึ่งก็เออมีกันแค่สองคนพออะไรอย่างงี้
คือแบบไม่พอใจก็คือไม่พอใจ อะไรเงี้ย นั่งนั่งจ้องหน้าไป
อ่าใช่ เออเราก็เออมันแสดงออกได้แหละว่าไม่พอใจแต่ว่ามันก็ต้องมีศาสตร์อย่างที่เธอชอบพูดเมื่อกี้แหละศาสตร์แห่งการทะเลาะกันพูดกันยังไงให้แบบเหมือนหาทางลงได้งี้มั้งหรือเดือดแบบเดือดน้อยลงที่สุดหรือหาทางลงให้ได้เร็วที่สุด
ไม่ใช่สิ มันเป็นเรื่องแบบ
อ้าวยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องแบบว่าทะเลาะกันแล้ว
อ๋อ
ตอนทะเลาะกันน่ะ คนเราบางครั้งมันไม่สนแล้วไงว่าว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำอะ
คือ อ่าอ่า ครับ
มันจะพูดแต่สิ่งที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ยินแล้วเจ็บ
อืมอือฮึอืมอืม
ที่สุด มันก็เลย มันก็เลยยิ่งบานปลาย เพราะฉะนั้น
อ่า
ถ้าอยากให้มันจบเร็วๆอะ ก็อย่าไปพูดถึง
เออก็ประมาณนั้นเอง
แฟนเก่าเลยอย่าไปอย่าไปจุดชนวนเพิ่มอะคือ
อ่าฮะ
ปมปัญหามันมีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
พอทะเลาะกันไม่จบอะ คุณไปผูกปมเพิ่มอะ
อ่าฮะ
คราวนี้หนักเลยนะ
อือฮึ อ่าอ่าอ่า
ต่อให้เคลียร์แบบ อ่ะ เราเคลียร์ เรา เราทะเลาะกันเรื่องนึง แล้วเรายกเรื่องแฟนเก่าขึ้นมาพูดอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
ต่อให้เรื่องนั้นมันจบไปแล้วอะ ไอ้เรื่องแฟนเก่านั้นอะ
มันเป็นเรื่องใหม่แทน
มันกลายเป็นว่า อ้าว ค้างอยู่ในใจต่อนะ
อ่าอ่า
ถูกไหมเพราะว่าถ้า
อืมอ่าก็ถูก
ถ้าเรา เราคิดกลับกันอะ สมมุติเป็นเราอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจู่ๆเราคบกับผู้หญิง แล้วจู่ๆผู้หญิงไม่พอใจแล้วบอกว่า
อือฮึ
เออ แฟนเก่าฉันทำแบบเนี้ย อ่ะ พูดทำไม มึงพูดทำไมเนี่ย ใช่ไหม ต่อต่อให้ต่อให้คืนดีกันแล้วในเรื่องนั้นน่ะมันก็ยังคาอยู่ในใจว่า
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อือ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  อ่า
มันพูดถึงแฟนเก่าทำไมวะ
อ่าอ่าอ่าก็นั่นแหละเนาะ
อืม
อ่าหลังจากอ่ะพอเป็นเรื่องเพื่อนร่วมงานเราแฟนเก่าเราไปแล้วถ้าเป็นเพื่อนในสังคมอื่นๆนี่ควรรู้ไหมว่าเธอมีแก๊งเพื่อนอยู่ที่นี่เป็นคนนี้แก๊งเพื่อนที่นั่นเป็นคนนั้นอะไรเทือกเนี้ย
หมายถึงยังไงยกตัวอย่าง
แบบอ่ะ คบเธอมามีเพื่อนที่มหาลัยชื่อ เอ บี ซี ไปเรียนปอโทก็มีเพื่อนที่มหาลัยชื่อ เอ บี ซี อ่ะย้ายที่ทำงานที่แรกมีเพื่อนชื่อไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็บางทีเพื่อนกันมันอาจจะอยากไปท่องไปเที่ยวหรือ hang out อะไรเงี้ยเราควรรู้ไหมว่าเธอกับเพื่อนแต่ละแก๊งแบบสนิทกันประมาณไหนอะไรเทือกนี้ หรือแบบในกรณีฉุกเฉินที่เธอเป็นอะไรไปแล้วข้าแบบเฮ้ยเราจะติดต่อใครได้บ้างว่าจะติดต่อแม่เธอแม่เธออาจจะนอนแล้วอะไรเงี้ยติดต่อเพื่อนคนนี้มาช่วยข้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้เรารู้สึกว่ามันมันไม่ได้ติดอะไรอ่ะ
อ่า
อ่า เขาเรียกอะไรนะ มันเราเล่าเรื่องฟังให้ฟังได้ไงว่าเออตอนเนี้ยมาอยู่ที่ใหม่มีเพื่อนใหม่เป็นคนนี้มีเพื่อน
อือฮึ อ่า
เจอเพื่อนคนนี้เออคนนี้โลกกลมนะคนนี้รู้จักคนนู้นคนนู้นด้วยอะไรเงี้ยหรือแบบ
อ่าฮะอืม
บางทีเนี่ยเราเราเป็นข้าราชการเงี้ยข้าราชการบรรจุใหม่เดินมาอยู่ๆก็เดินมาถามว่าเออภรรยาภรรยา
อ่าฮะ
เอ่อภรรยาของเขาอ่ะ
อ่าฮะ
เป็นเพื่อนร่วมมมัธยมกับเธออย่างเงี้ยแบบอ้าวเหรอเพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่าอ่าอือฮึ อ่า
ไปเจอไปเห็นใน mutual friend ในเฟซอะไรเงี้ยว่าแบบอ้าว
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ไปถามก็เลยมาถามเธอถูกไหม
อ่าอ่าครับใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบเออจริงด้วย
อ่า
อ้าวแมวมา
ไงน้องวะ มาสิ คุยกับผู้ฟังหน่อย อ้าวเงียบ นัว
อ่ะต่อต่อ
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเอออันนี้มีอีกอันหนึ่งที่ข้าเพิ่งคิดออกถ้าอย่างเช่นว่า แก๊งเพื่อนเธอหรือเพื่อนข้าแล้วคนเนี่ยไปเที่ยวกัน ถ้ามันมีบางแก๊งที่แบบไม่สะดวกให้แฟนไปเนี่ยเธอจะแบบติดอะไรไหม
ก็มันก็ต้องถามต่อเราแล้วไม่ทำไมไม่สะดวกไปไหน
อืม
ถูกไหม
ต่อให้แบบไม่ได้ไปที่อโคจรแต่ว่าเพื่อนข้าเนี่ยอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เข้ากับเธอหรืออะไรเทือกนั้นหรืออาจจะเคยเห็นบางพฤติกรรมของเธอบน Facebook หรือบนสื่อโซเชียลและอาจจะคิดว่าอีผู้ชายคนนี้ red flag อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อะไรเทือกนั้น
มันก็ไม่มันอยู่ที่ว่าตัวไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรทำไมมันถึงไม่เพราะว่า ปกติที่เราเจอ
อ่ะ
ไปเที่ยวไป outing กันอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันมักจะบอกว่าเออชวนแฟนมาด้วยสิอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่าอืม
ถูกไหมแต่ว่าพอบอกว่าเฮ้ยอย่าอย่าเอาแฟนมานะมันรู้สึกแบบทำไมเป็นอะไร
หรือต่อให้ไม่ได้แบบสังคมมาโคจรแบบแค่ไปกินข้าวกันเฉยๆหรือไปต่างจังหวัดกันเฉยๆหรืออยากเมาท์มอย feel สาวๆซึ่ง feel สาวๆก็อาจจะไม่ได้สิบแปดบวกหรือว่านินทาว่าร้ายคนอื่นอะไรขนาดนั้นแต่เขาอาจจะอารมณ์แบบประพฤติตัวไม่ถูกหรืออะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่ใช่แต่แต่มันมันมันแล้วแต่กรณีอ่ะเพราะเราอย่างอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอเพราะว่าอย่าง
อ่า อือฮึ
อย่างของข้าเป็นแบบอ่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
เออ
ในใจรู้อยู่แล้วว่าตอนกลางคืนอ่ะมันต้องกินเหล้าเมายาแน่นอนแต่มันก็ยังชวนว่าเออชวนแฟนมาด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอเป็นแต่พอเป็นฝั่งเธออะมันจะรู้สึกแปลกๆมันที่แบบว่าเออ
อ่าอ่าครับครับ อ่า
ไปเที่ยวกันไหมแต่ว่าไม่ไม่ต้องชวนแฟนไปนะมันรู้สึกแบบอืมแล้วเป็นอะไรทำไมแฟนไม่ทำไมชวนแฟนไปไม่ได้หรือยังไง
อ่า
เพราะว่าขนาดตอนนั้นไป outing กับบริษัทเก่าอะ
อือฮึ
ที่ไปต่างประเทศอะเขาก็จะบอกว่าเอ้ยพาคู่สมรสมาได้แต่ว่าต้องออกตังค์เพิ่มแค่นั้นเอง
เออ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  อือฮึ
ถูกไหม
อ่าอ่าแต่ว่าอันนี้บางทีมันเป็นบางเคสไงซึ่งมันอาจจะมีเป็นเป็นเพื่อนที่อยู่ในแค่บางมุมของข้าซึ่งอาจจะมองเธอเป็นแบบเอี้ยอยู่คนละมุมกับกูอะอะไรเงี้ย
ส่วนมากมักจะไม่เป็นแบบนั้น ส่วนมากมักจะเป็นแบบว่าชวนไปเที่ยวแล้วข้าไม่สะดวกไปเอง
อ่า อ่าไอซีอืมครับ
ก็เลยไม่ได้ชวน มากกว่า
อืม
หรือเปล่า
ก็ด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดแบบมีเพื่อนแบบขอหน่อยอะไรเงี้ยเธอจะยอมทำให้ไหมหรือว่าอย่างไร
ก็นั่นแหละ แค่อยากรู้ว่าไปไหนจะไปทำอะไร
อ๋อ คือถ้าถ้าข้าตอบว่าตอบให้เธอรู้ครบจบได้ว่าไปที่นี่ทำอย่างนี้ไปกับเพื่อนกี่คนกลับประมาณกี่โมงนี่เธอก็คือกระจ่าง
มันกระจ่าง แต่เชื่อดิ ใน ในธรรมชาติของ ของคนเป็นแฟนกัน มันจะรู้สึกแบบ
อือฮึ
แล้วทำไมเราไปด้วยไม่ได้วะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ถูกไหม ยกเว้นแบบไปทำงานอย่างเงี้ย เออ แบบต้องไปต่างประเทศนะ
อ่าอ่า
เพราะไปทำงานนะพาไปด้วยไม่ได้แน่นอน
เออ
อะไรเงี้ย
เออแต่มันก็มีบางคนที่พาไปได้ป่าวะ
ไม่ แต่ถ้าพาไปคือต้องจ่ายเองหมดไง มันก็จะลำบากถูกไหม
เออ อ่าบางคนมันไม่ลำบากไงก็แบบเอ้ยเดี๋ยวกูไปด้วยก็ได้กูออกตังค์เอง
ไม่แล้วไปทำงานอ่ะ บางทีมันเป็นไป ไปทำงานแบบ มันไม่มี มันไม่มีช่องว่างในตารางงานเลยเว้ย มันก็แบบ
เออ
อ้าว เธอไปทำไมเธอไปเธอก็ไปนอนแก่วอยู่ที่อย่างเดียว
ยุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาก็ไปทำงาน work from anywhere ก็ได้
รู้ แต่แบบ
เออ
เวลาเราไปเงี้ย เฮ้ย เราประชุมเช้ายันเย็นเลยอะ
อ่า
แล้วแบบไม่ได้ไปไหนเลย
อือฮึ
อย่างมากก็ออกไปกินข้าวตอนเย็นแล้วเธอไปทำไม
อ่าครับอืมอืมอืมโอเคกุ๊กอ่ะต่อมาก็เป็นเรื่องของอันนี้จะว่าไงดี พวกเรื่องที่น่าจะควรรู้ก่อนมาสร้างครอบครัวด้วยกันอย่างเช่นพวกเรื่องหนี้สินภาระทางการเงินหรือภาระต่างๆของแต่ละบุคคล
หมายถึง
อย่างเช่นค่ามีหนี้สามร้อยล้านบาทอะไรเงี้ย
ก็ควรจะรู้นะ
อ่าอืม
อันนั้นควรจะรู้ เพราะไม่งั้นมารู้ที่หลังอ่ะ มันยิ่ง มันยิ่งแบบ อ้าว อะไรอ่ะ มารู้สึกแบบ อ้าว แล้วเราจะปิดบังทำไม
อ่าอือฮึก็อาจจะปิดบังแบบไม่อยากให้เธอต้องมาลำบากกับฉันอะไรเงี้ย
ถูกไหม ไม่ใช่ดิ มัน มันเป็นเงื่อนไขหนึ่ง รู้สึกว่า แต่ว่าเราไม่สามารถตัดสินได้ว่า
อือฮึ
จุดไหนในความสัมพันธ์ที่จะต้องเปิดเผยเรื่องแบบภาระทางครอบครัวหรือโรคประจำตัวหรืออะไรเงี้ย
เออ เออครับ
แต่ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ เรารู้สึกว่าถึงจุดจุดหนึ่ง คุณจะต้องเปิดเผยเรื่องเหล่านี้อยู่ดี
อ่าใช่เพราะ
ว่าเฮ้ย เรามี เรามีภาระอันนี้อยู่ เรามีโรคประจำตัวอยู่อะไรเงี้ย
อืมแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบดีฟลงลึกซึ่งรู้สึกว่าต้องรู้จักกันมาสักพักหรือพักใหญ่ๆเลยมั้งถึงจะรู้ได้หรือแบบรู้ตอนเป็นสาก่อนจะเป็นสามีภรรยาอะไรเงี้ย
มันควรมัน มันควรรู้ก่อนที่จะมาเป็นสามีภรรยากันอ่ะแต่มันอยู่ที่ว่าคู่นั้นน่ะจะตัดสินใจกันเองว่า
เออใช่ อือฮึ
เฮ้ย เราคบกันมานานแล้วว่ะ
อืมอืมอืม
มันถึงจุดที่เราควรจะเปิดเผยเรื่องส่วนตัวบางอย่าง เช่น ภาระหนี้สิน หรือว่าโรคประจำตัวไม่งั้นมันกลายเป็นว่า
อ่า
วันหนึ่งโรคคุณกำเริบ แล้วแบบวิ่งไปโรงพยาบาลแล้วเขารู้แบบ
อ่า
เพราะว่าพยาบาลมาบอกเขาว่าแบบเอ้ย
อือฮึ
อ่า คู่สมรสคุณอ่ะ เป็นโรคร้ายแรงอันนี้ แล้วแบบมันรู้สึกแบบ
อ่า
อ้าว มันก็ยิ่งแย่นะ อะไรเงี้ยมันมันก็ทำร้ายจิตใจของ
อือฮึ
ของอีกฝั่งเกินไปอ่ะ
อืม เออเออเออ อืมแต่ว่าเรื่องเรื่องข้อมูลส่วนตัวโรคประจำตัวอะไรเงี้ยควรรู้ตั้งแต่แรกเริ่มคบกันเลยไหมวะ
โรคประจำตัวบางอย่างอ่ะ มันปิดบังไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
คือคบกันไปเรื่อยๆ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอ่ะ มันก็ต้องเห็นนะวันนึงแบบ อ้าวเป็นอะไรอะไรเงี้ย
อือฮึ
ทำไมเจ็บ เอาเกา เกากำเริบ ถูกไหมมัน
อ่าอ่าอ่า
มันไม่สามารถปิดได้สำหรับบางเรื่องอ่ะ
อือฮึ
บางคนนี่หนักเลย บางคนเป็น
อืม
อะไร ลิวคีเมีย นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันคือแบบ
อ่า
เออ มัน มันปิดไม่ได้อยู่แล้ว
อือฮึอือฮึอืม อืมแต่ว่าไอ้พวกเรื่องข้อมูลส่วนตัวอะไรก็ควรรู้ไว้เนอะอย่างเช่นสาเหตุที่เราพูดกันมาตั้งแต่เกริ่นเริ่มคลิปเลยว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ควรจะกรอกแทนกันได้สักหน่อย
ใช่ เพราะเรื่องโรคบางโรคมันเป็นโรคที่แบบ จำเป็น และยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องส่วนตัว
อ่า
คุณยิ่งจำเป็นเลย คุณ
อือฮึ
คุณแพ้กุ้ง คุณก็ต้องบอกถูกไหม
เออ
ไม่งั้นเออ
ใช่
พาไปกินกุ้งแม่น้ำ อ้าว กินเลยไม่ได้เลยทีนี้
เออชีวิตยากนะ
ใช่ไหม มันก็ต้องมันก็มันก็ต้องบอกกันอยู่แล้วอะ
ใช่ใช่
แพ้อะไร
อ่าฮะ
มีโรคอะไร กินอะไรไม่ได้
เออ
ถูกไหม
เอออ่าใช่ใช่
มันคงไม่มีใครแบบว่าคบกันแล้วแบบ เฮ้ย ฉัน ฉันแพ้ไอ้เนี่ย แต่ไม่บอกอะ ก็ อ้าวโห
อืม
อันนั้นงานเข้าเลยนะ
อ่าเรื่องใหญ่แล้วยิ่งคนแพ้หนักๆที่แบบมีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงเงี้ยเรื่องใหญ่มาก
ใช่ หรือคุณเป็นโรคที่มันร้ายแรงอะ
อืม
แบบเป็นโรคประจำตัวอื่นๆ
อ่า
โรค ไม่ว่า อันนี้โรคทุกโรคเลยนะ โรคที่แบบว่าคุณต้องกินยา หรือว่าโรคที่แบบว่า
อืม
อ่า ต้องเข้ารับการรักษา
อ่าฮะ
ยังไงก็ต้องบอก
อ่าหรือพวกภาวะการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็รู้ไว้จะได้ไม่พาไปทำกิจกรรมอะไรเสี่ยงๆอย่างเช่นข้าที่เคยสะบักหัวเข่าสะบ้าไม่ใช่สะบักสะบ้าหัวเข่าหลุดทั้งสองข้างเธอก็จะได้ไม่พาข้าไปทำอะไร extreme อะไรเทือกนั้น
พาเข้าฟิตเนสนี่ถือว่า extreme ไหม
ก็ถ้าไม่ได้เล่นขาเยอะก็ได้อยู่นะถือว่าเป็นการเสริมสร้างสุขภาพ อืม ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะจับไอ้วัวก่อนได้ไหม
แมววิ่งแล้วเนี่ย
เอ่อก็ อี พี หก คนรักกันต้องรู้กันทุกเรื่องไหมเราก็ได้ผลัดกันแสดงความคิดเห็นไปแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย
ต้องรู้กันทุกเรื่องไหม สรุปก็คือสม
อ่ะ
มันควรที่จะรู้ทุกเรื่องเพราะว่า
เออ ควรควร
ต่อให้จะสมรสหรือไม่ก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตกับคนคนนี้
อ่ะ อีกต่อไปยาวๆอ่ะ
เขาควรจะต้องรู้ แทบจะทุกเรื่องของคุณเลย
อืมเรียกว่าแทบจะดีกว่า
แต่มันจะรู้มากแค่ไหนมันแล้วแต่คุณนะ แต่คุณต้องคิด
อ่าฮะ
คุณต้องคิดดีๆว่าวันหนึ่ง
อืม
คุณอาจจะโรคกำเริบ คุณอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ
อืม
อีกคนนึงเขาต้อง เขาต้องทำแทนคุณอะ เขารู้มากขนาดไหน
ใช่
เออ หรือเขามารู้ทีหลัง
อ่า
เขาก็ เขาก็รู้สึกไม่ดีขนาดไหนอะไรเงี้ย
อ่าอือฮึ
เรารู้สึกว่า เออ คิดดีๆ คุยกันด้วยอะไรเงี้ยฮะมันมันถึงจะ
อืม อ่าครับ
มันถึงจะไปกันรอดนะฮะ
อ่าครับครับครับ ส่วน อี พี เจ็ด จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อไปนะคะส่วนวันนี้ก็
อ่าอีพีนี้จบเร็วไปหน่อย
เออ
ไม่เป็นไร ก็
ครับผม
เดี๋ยวลากันไปก่อนระหว่าง ระหว่างนี้นะฮะอาทิตย์หน้าก็น่าได้อัดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว
อ่ะฮะ อืมครับ
ก็จบแค่นี้ครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมบุ๊กแล้วก็
ค่ะ น้ำขิงค่ะ
ครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคุยกับผู้พันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ